สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้เจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ พาเข้าป่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าป้านกจะได้เห็ดไหมเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ป้านกเจอแล้วจ้ะหนึ่งดอก นี่ โอ้ งาม นี่ ดอกงามพร้อมจ้ะ นะ จ้ะ หันมาทางนี้อีกหนึ่งดอก นี่ เห็นแต่หัวมันโผล่ ตอนแรกป้านกก็นึกว่าแต่ไม่ใช่ นี่ นี่รอยเขา นี่รอยเขาเก็บ รอยคนมาเก็บแล้วเมื่อวานเนาะ นี่ มันอยู่ใต้มอส โอ้ย นั่น ดอกงามอีกแล้วจ้ะ เจอดอกกำลังโผล่จ้ะ นี่ เห็ดผึ้ง ดอกน้อยจ้ะ ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ นะ ได้เห็น ไข่ก็โคนต้นไม้นะ เนี่ย ดอกนี้ โอ้โห โอ้ย เป็นสภาพแบบนี้อีกแล้วจ้ะ นะ แต่ว่าก็ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นู้นทางนู้นป้านกเห็นอีกสองดอกเนาะ ได้เห็น โอ้ น่ะ สองดอกจ้ะ อันนี้ โอ้ย เดี๋ยว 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 วันนี้ฝนตกเด้อจ้ะเด้อ ป่ามันจะเปียกเนี่ย สองดอกใกล้กันเนาะ นี่ เป็นแฝดจ้ะ อ่ะ เดี๋ยว ป้านกเห็นดอกน้อยอีกดอกนึง มองเข้าไป นี่จ้ะ โอ้ย นั่นอีก เดี๋ยว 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 ใกล้กัน นี่ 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 กำลังโผล่จ้ะ เกือบไม่เห็น ดอกน้อย นู่นอีกหน่อย หน่อย หน่อย ไม่เห็น ดอกน้อย แต่ว่าอันนู้นน้อยโพดจ้ะ นะ เนาะ ปล่อยไว้นี่แหละจ้ะ อีกหนึ่งดอก แต่ว่าจะใช้ได้ไหมอันนี้ คือยังทรงแบบ นี่ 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 โอ้ ได้อยู่จ้ะ นึกว่าจะไม่ได้ รอยมันแบบ เห็นนะ หัวมันลอยไปหมดแล้วเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่จ้ะ นั่น เจอดอกนึงจ้ะ แต่ว่าไม่ค่อยสวย นี่ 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 ดูสิ โอ้ย ทาก เดี๋ยว เดี๋ยว ทากกินจ้ะ อีกหนึ่งดอกจ้ะ นี่ ดอกงาม นกเจออีกแล้วจ้ะ นี่ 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 กำลังโผล่ อ้วนตุ๊กปุ๊กจ้ะ จ้ะ อ้วนเนาะ นี่ป้านกเจออีกแล้วหนึ่งดอก อ้วนตุ๊กปุ๊กเลยจ้ะ นี่ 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 ดอกนี้ อวบจ้ะ เดินมาหน่อยหนึ่งจ้ะ ป้านกว่าป้านกเจอเห็ดไข่มุก เนี่ย สองดอกเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกจะลองเขี่ยดูก่อน ป้านกไม่แน่ใจจ้ะ แต่ว่าป้านกว่าใช่อะ เดี๋ยว เอาไงดี ป้านกไม่อยากจับมันจ้ะ ถ้าเกิดมันเป็นเห็ดเมาเนาะ นั่น น่าจะใช่จ้ะ นะ มันจะเป็นสีชมพูเนาะ ตรงเนี้ย อีกดอกนึง ดอกนี้ดอกงามจ้ะ ดูสิ โอ้โห ขาใหญ่ นั่น นี่ นั่นจ้ะ ดอกใหญ่ๆ นี่ สามดอกเนาะตรงนี้ จ้ะ เจอดอกน้อยอีกหนึ่งดอก นั่น ลุ้นดอกนี้จะได้ไหมจ๊ะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย นิ่มจ้ะ นิ่มๆ แต่ว่าป้านกลองเอาไปก่อนก็จะเนาะ ถ้าไม่ได้เราค่อยทิ้งจ้ะ หมวกมันยังขาวอยู่จ้ะ น่าจะเป็นเห็ดเหลือง ได้เห็นหมู่นึงเนาะ เดี๋ยว แป๊บนึงจ้ะ นี่ หมู่น้อยจ้ะ เอ๊ะ แต่นี่ก็ขึ้น กำลังขึ้นเลยจ้ะ เห็ดมะนาวเต็มเลย นี่ ดอกเห็ด โอ้ย วันนั้นป้านกก็มาแต่ว่าไม่เห็นมันเนาะตรงนี้ แบบเหมือนไม่ได้มองมันเข้ามาน่ะ มันก็อยู่แบบเห็นแบบเหลือง ป้านกพามาป่าคอกหมาอีกเด้อจ้ะวันนี้ เมื่อวานมันป้านกไม่ได้ไปไหนเลยจ้ะ อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่บ้าน ออกไปธุระมาแป๊บนึงเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็น่าจะไข่มุกจ้ะ นี่ ดอกตูมเนาะ ใช่ไหม น่าจะใช่ ใช่จ้ะ มันจะเป็นสีชมพูชมพูจ้ะ ป้านกเจออีกหนึ่งดอก นี่ ดอกอ้วนจ้ะ นะ โอ้โห นั่น ดอกสวย จ้ะเจออีกแล้ว นี่นี่นี่ เห็นดอกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจ้ะ นู้นอีกดอกหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวป้านกพาไปโอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อย นี่นี่นี่ ใกล้กันเนาะ นู่นดอกนู้นนะ ใช่ไหม เดี๋ยวป้านกพาไปดู นี่อุ้ยใช่จ้ะ นี่นี่นี่ นึกว่าจะไม่ใช่นั่น ดอกงามพร้อมจ้ะ อีกหนึ่งดอกจ้ะนี่ ใกล้กันก็เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกก็เต็มเลยจ้ะแต่ว่ามีแต่ดอกแบบน้อยๆแบบนั้นเนาะ นี่ ผึ้ง จ้ะ เนี่ยสภาพป่าเนาะ จ้ะป้านกวางกระตาไว้ ดอกน้อยๆ ติดกับดอกเห็ด จ้ะป้านกเห็น เห็ดไข่มุกเนาะจ้ะเนาะนี่นะ หมู่หนึ่งจ้ะแต่ว่า มันทรงแก่เนาะแต่ว่าป้านกจะเลือกเอาดอกเนี่ยดอกตุ่มๆเนาะ นี่ อุ้ยถาก แหม ถากตัวใหญ่ นี่ เนี่ยจ้ะ ครั้งแรกที่ป้านกเก็บเห็ดไข่มุกเขาว่าแซ่บแซ่บแซ่บโพดแซ่บโพแซ่บมาสั่น <laughs> นี่ เอาแต่ดอกจุ่มๆมันเนาะ มันพาวเวอร์เพเวนี่ป้านกไม่เอาจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยนั่นๆป้านกเห็นเห็ดผึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะป้านกเก็บเห็ดไข่มุกก่อน เนี่ย นี่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้านกให้ดู อุ้ยเห็ด ผึ้งสามดอกเลยจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวอุ้ยอันนี้ป้านกไม่เอาตรงนี้นะ ป้านกไปเอาเห็ดผึ้งดีกว่า นั่นสามดอกเลี้ยงกันจ้ะ นะ โพดโพ มองมาเห็นพอดี นี่นะ แต่เชิงเพอเวอร์เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็เอาได้จ้ะนู่นนู่นนู่นโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ดอกมันจ้ะ นั่น นี่ดอกใหญ่ โอ้ย ตาย ตาย เดี๋ยว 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 ขยับยากอีกแล้วจ้ะ ดอกนี้นะ โอ้ย อวบจ้ะ อวบอวบ นี่ สามดอกอีกแล้วจ้ะ งามๆ มองเข้ามาเห็นอีกหนึ่งดอกจ้ะ นี่นะ เกือบเดินผ่าน แต่ว่า โอ้โห ดอกนี้ ผ่านศึกมาอย่างโชกโชน นี่จ้ะ เนาะ ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ ใต้ต้นสน นี่ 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 โอ้ย แป๊บนึงจ้ะ นี่ ดอกมัน ใต้ต้นสนเนาะจ้ะเนาะ โอ้โห ใหญ่ไหม โอ้โห นี่จ้ะ ตัวใหญ่ ใช้ได้อยู่ แข็งเนาะจ้ะเนาะ นกเจอเห็ดเหลืองจ้ะ นี่ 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 เห็ดไข่มุกก็เยอะ เห็ดเหลือง สามสี่ดอก เจอเห็ดผึ้งจ้ะ ขายาวจ้ะ นี่ ดอกน้อย ได้อยู่จ้ะ จ้ะ ป้านกเห็นอีกแล้ว นี่ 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 โอ้ หลายดอก หลายดอกจ้ะ หลายดอก หลายดอก นี่ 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 พี่น้อง ตื่นเต้นอีกแล้ว นี่ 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 สามดอกเรียงกัน อันนู้นเน่าแล้วนะจ๊ะเนาะ เอาป้านกจะเอาดอกนี้ นี่จ้ะ สามดอกเรียงกันเลย นี่ สามดอกสี่ดอกเนาะ นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึง ดอกอวบจ้ะนี่ นะ โอ้โห ดอกนี้ดู อ้วนจ้ะ แข็งแข็ง มาทางนี้จ้ะ ป่าโคกมาเด้อจ้ะ ป่าโคกมา นี่นะ อีกสองดอก โอ้โห โอ้ย สามดอก ดอกนี้เอาไม่ได้จ้ะ นี่ ดอกนี้ติดหญ้า นั่น เอาจ้ะ ติดกอหญ้าโอ้ยแหว่ง ดอกนี้ไม่ค่อยสวยเลย โอ้ย เจอดอกใหญ่จ้ะนะ ใหญ่ใหญ่ ดูสิเอาได้ไหมโอ้โห ดอกนี้ นั่น โอ้ ได้อยู่จ้ะแต่ว่าเชิงจะเขียวแล้วเนาะจ้ะเนาะ มีทากด้วย เจออีกแล้วจ้ะ นี่ สองดอก เดี๋ยวเอาดอกน้อยก่อนเนาะ พี่จ้ะ ดอกน้อยมัน เชิงบาน อันนี้เพอเวอร์เอาได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันจ้ะ โอ้โห น่าจะได้อยู่จ้ะ ขยับมาอีกหน่อยนี่จ้ะมันอยู่ใต้ไม้ ใต้ไม้ โอ้ได้แล้ว ดอกงาม อีกแล้วจ้ะนั่นแต่ว่ากระเชิงเขียวคือเก่าแล้วจ้ะเนาะ มันบานแล้ว อ้วน เฝ้าเห็ดนี่จ้ะ ดอกนี้กำลังโผล่ โอ้ย นี่จ้ะ ป้านกเจอเห็ดไข่มุกแล้วจ้ะนี่ เยอะเยอะเห็ดไข่มุกป่านี่แต่ว่ามันมีแต่แบบ นี่ มันมีแต่แบบ ไปหมดแล้วอะจ้ะ ป้านกจะเลือกเอาเนาะ ป้านกเจอเห็ดขาลายจ้ะ หนึ่งดอก ขาอวบเลย ส่งเอายากแท้ล่ะ นั่น ติดรากไม้ เจออีกหนึ่งดอก เห็ด โอ้โหนั่น หันมาอีกทางเห็นเห็ดเหลืองจ้ะ ป้านกเจออีกแล้วจ้ะเนี่ยใต้ต้นสน ดูจ้ะเด้อนี่ดอกนะ เดี๋ยวป้านกต้องหามุมเข้าก่อนจ้ะนี่ดอกมัน อุ้ยอุ้ยดอกงาม นะ นู้นดอกหน่อยทำไมจะเอาได้ นู่นน่ะจ้ะเลยเห็นเนาะ เดี๋ยวป้านกอ้อมก่อน มันหมุนเข้าไปยากจ้ะ เดี๋ยว มาทางนี้ แต่ทางนี้ ทางนี้ง่ายกว่าจ้ะ นี่นะ โอ้ย โอ้ย ทรงแหว่งหมดแล้วจ้ะ นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูใกล้ๆ นะ แหว่งแล้วจ้ะ ป้านกจะทิ้งไว้นี่แหละเนาะ ข้างในน่าจะกวางหมดแล้วจ้ะ ไว้ให้สัตว์มันกินเนาะ ไข่มุกจ้ะ นี่นะ ดอกงาม นี่ ดอกงามเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ผลงานป้านกเนาะ เดี๋ยวป้านกจะทำความสะอาดให้ดูจ้ะ นี่ เห็ดเหลือง แล้วก็ได้เห็ดไข่มุกน้อยนึง ป้านกก็ลองเก็บดูเนาะ เพราะว่ามัน ป้านกยังไม่ค่อยแน่ใจจ้ะ นี่เห็ดไข่มุกเนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดเห็ดให้ดูจ้ะ เอาจ้ะ วันนี้ป้านกมาป่าคอกม้าคือเก่าจ้ะ ตอนแรก เมื่อวานเนี่ยป้านกไม่ได้ออกไปจากบ้านเลยจ้ะ ไม่ได้เข้าป่า ทีนี้นอนไม่หลับเนาะจ้ะเนาะ ตอนแรกว่าจะมาหรือไม่มาดี แบบไม่แน่ใจอะจ้ะ รอยคนเก็บเยอะเลยตรงเนี้ย ป่าเนี่ย เมื่อวานสงสัยจะเป็นเมื่อวานจ้ะ อุ้ย รอยคนมาเก็บ แต่ว่าเขาเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เอาแต่ดอกแบบเพอเวอร์เพเวน่ะ รอยตัด เอาแต่แบบเขาไม่ถอนนะจ๊ะ เขาตัดเอาเลย เน่านิดนึงดอกนี้ ตอนแรกว่าจะไม่มา แต่ว่าถ้าไม่มาวันนี้ป้านกก็จักวันไหนจะได้มาอีกจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวป้านกก็จะทำงานพรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าถ้าลุงอ้วนหยุดก็น่าจะได้มาอยู่ ลุงอ้วนหยุดถึงวันอังคารเนาะ แต่ว่าถ้าวันนี้ได้มาแล้วก็ เดี๋ยววัน 2-3 วันค่อยมาใหม่ หลังเลิกงาน แต่ว่าฝนมันตกจ้ะเมื่อคืนน่ะ แต่ว่ามันตกแบบไม่แรง ไม่ค่อยเปียก ดินมันยังไม่ค่อยเปียก เปียกแต่เนี่ยบนๆ น่ะ นี่ดอกนี่นิ่ม ป้านกจะดูดิว่ามันจะเอาได้ไหม นี่จ้ะ งามเด็ด ดอกแข็งแข็งเหมือนเดิมจ้ะเห็ดอันเนี่ย เนื้อมันแบบสดมากเลย อุ้ย เอาออกซะเยอะเลย ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดอกนี่ โอ้ย เนี่ยอากาศแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีแดดแล้วที่นี่ ยุงเยอะเยอะจ้ะ ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ มันชอบมาตอมมากัด นี่ดอก ขี้ดิน เดี๋ยวไป ป้านกจะเอาไปล้างอีกทีนึงจ้ะ นี่ก็เน่า อุ้ย เอา ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ ดอกนี่ดู โอ้ย ถาก ดอกนี่แบบถลอก เนี่ย ยุงตอม วันนี้ป้านกมากับลุงอ้วน ลุงอ้วนหยุดงานแค่ 3 วัน ตอนแรกว่าจะไปกับพี่ถนอมอะ ชวนพี่ถนอมเมื่อวานนี่ ไปเมื่อวานพี่ถนอมไม่ว่าง ก็เลยบอก เออ เราจะไปวันนี้ ที่ไปไปมาๆ ดูพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกว่ะ ก็เลยเดี๋ยวค่อยไปอาทิตย์หน้าว่างั้น แต่ไปไปมาๆ ฝนมันก็ไม่ตก มันแค่ เนี่ย มันแค่มืดๆ จ้ะ มันลอยมันตกเมื่อคืนนี่แล้วเนาะ เนี่ยเน่า โอ้ย เอาไว้แค่นี้ก่อน โอ้โห ยุง ยุงกัดจ้ะ ต้องรีบตัดเลยเด้อจ้ะเด้อ ยุงกัดหัวป้านกเนี่ย ขนาดใส่ไอ้นี่แล้วเด้อนี่ ยากันยุงอะจ้ะ ปีเนี่ยเห็ดเนี่ยเยอะ เห็ดผึ้งอย่างเนี้ยเนี่ย ผึ้งหวานเนี่ยจ้ะ ทุกปีมันไม่ค่อยขึ้นนะ ถ้าปีไหนมันขึ้นขึ้นเยอะๆ นี่อ้วน ดอกอ้วน ยุงกัด นี่ก็เน่าเดี๋ยวค่อยไปปาดออกอีกจ้ะ น่ะ เอา ได้แค่นี้เดี๋ยวจะหมดก่อน ดอกนี่โอ้โห สดมากเลย ขาวจั๊วะจ้ะ โอ้ยตายตายปนกตาย นี่จ้ะ กรอบ ป้านกจะตัดดอกเพอเวอร์อันนี้ เพอเวอร์ได้ก็งามจ้ะ นี่ โอ้ยอันนี้เน่า เน่าจนจ้ะ อ๋อเถอะ เอา ได้แบบนี้จ้ะ ยุงกัดหัวป้านก ดอกมันเชิงเน่า นี่ ดอกเห็ดนี่แต่งามๆ รอยคนมาเก็บ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพอเวอร์ไปหมด ดอกน้อยๆ มันเพิ่งขึ้น อีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกจ้ะ ถ้ายิ่งฝนตกใส่มันยิ่งจะเยอะ ป้านกว่านะ นี่ฝนไม่ค่อยตกใส่ ป่ายังแห้งๆ อยู่ รอยเห็ดไข่มุกก็เยอะๆ ป้านกว่า แต่ว่ามันเน่าตายหมดแล้ว อันนี้ป้านกเอาแค่นี้จ้ะ นะ เน่า อันนี้เห็ดขาลาย เห็ดเนี่ย ถ้าเราไปต้มมันจะดำเนาะ ต้องต้มหั่นแล้วก็โยนลงน้ำเลย เวลาน้ำเดือดๆ มันถึงจะไม่ค่อยดำ แล้วก็ต้มให้นานๆ จักหน่อย เดี๋ยวท้องอืด นี่ อ่อนๆ แต่ว่า โอ้โห อูดๆ เลย ได้แค่นี้จะเอาไปล้าง เน่า หนอนเต็มเลยดอกนี่ นะ สภาพมันหมดแล้วจ้ะ อันนี้ดอกน้อยๆ เต็มกะต่าจ้ะ เต็มกะต่าคือเก่า ดูจ้ะเด้อ วันนี้เอากะต่าใหญ่มาเนาะ แล้วป้านกก็จะเดินดูไปอีกเรื่อยๆ จ้ะ ทางกลับบ้าน ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ เนี่ย หนึ่งดอกเนาะ เดินไปเดินมาจะกลับบ้านกันเลยจ้ะ โอ้ย ดอกงามอีกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็ใกล้กันจ้ะ นี่เห็ดไข่มุกนะ ป้านกคิดว่าแต่ไม่ใช่เห็ดผึ้ง นี่ เพราะดูดีๆ เอ้า มันใช่ นี่จ้ะ โอ้ย ขาวจั๊วะ นั่น หักแล้ว เพราะว่ามันติดรากไม้เนาะ นี่นะ รากไม้จ้ะ นี่เห็ดไข่มุกตัวดอกน้อย เดี๋ยวป้านกดูสิ นั่น เนี่ย ไข่มุกมีแต่รุ่นนี้จ้ะ แล้วก็เน่าหมดแล้วเนาะ มันอยู่ใกล้กันจ้ะ นี่จ้ะ ป้านกจะถ่ายดูเห็ดน่ะ เยอะๆ ป้านกเห็นเนาะ แต่ว่าป้านกไม่ค่อยได้เก็บมันเนาะ เนี่ย เห็ดไข่ เหมือนเห็ดไข่บ้านเราเนาะ กินได้จ้ะ มันจะมีหลายสีเห็ดอันเนี่ย เนี่ย งามงามเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ใช่จ้ะ เห็ดไข่ เราจะเก็บให้ดู นั่น ดอกงามเนาะจ้ะเนาะ เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วจ้ะ นี่ กำลังโผล่หัว อื้อหือ นั่น ดอกงามอีกแล้วจ้ะ ป้านกกำลังจะกลับบ้านเนาะ เจออีกหนึ่งดอกจ้ะ นี่ นี่นะ เห็นแต่มาแต่ไกล อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง เกือบไม่เห็น เนี่ยจ้ะ ใกล้กัน ดอกน้อยนะ สองดอกจ้ะ ตรงนี้นะ นกเจออีกแล้วนะ เพอเวอร์จ้ะ อุ้ย นั่นดอก มันดอกอ่อนมัน แต่ว่าเดี๋ยวป้านกเอาดอกนี้ก่อนจ้ะ นี่นะ โอ้ย ได้อยู่ แต่ว่า นี่ขาวจ้ะ นี่ ดอกอ่อนมัน เดี๋ยว ได้อยู่จ้ะ นี่ สองดอก มันจะเนาะ เจอดอกน้อยจ้ะ ดอกน้อยๆ นั่นจ้ะ ป้านกได้ตอนเดินกลับออกมาจากป่าเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เดินออกมาเรื่อยๆ ก็ได้เรื่อยๆ จ้ะ